สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ สองกับห้า สามกับหก สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองหก สองเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกห้า หกเก้า สองสามหนึ่ง สามหกห้า สองสามหก สองห้าหก จับคู่ก็สองห้าห้าสอง สามหกหกสาม ห้าหกหกห้า สองสามสามสองเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปลาวเฉพาะกิจ หนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด หนึ่งสี่สอง สองห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งห้า สองสี่ห้า จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สองห้าห้าสอง สี่ห้าห้าสี่ หนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะ ก็ขอทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ สองกับห้ามาเหมือนกันเด้อต่างกันหนึ่งกับสี่ สามกับหก โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ